ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจงานเยอะงานหนักนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพและก็อุบัติเหตุพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อาจจะโดนเพ่งเล็งกำลังดู อาจจะโดนดูเรื่องงานนะคะ ผู้ใหญ่กำลังมองดูการทำงานของคุณอยู่ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบกรับภาระหนัก แบกรับภาระค่อนข้างเยอะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักนะคะ แต่คุณก็ยังผ่านไปได้นะคะ หลายๆคนระวังสุขภาพและก็อุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีเรื่องไม่สบายใจ คิดหนักคิดมากเรื่องการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ หรือความดันโลหิตต้องระวังนิดนึงนะคะ ระวังโรคหัวใจกำเริบนะคะ คุณจะมีโชคใครรอเงินจะมีโอกาสได้เงิน สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน แล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ